อยากเป็นลูกเขยของพ่อแม่เจ้าอยากมีผู้เฒ่าผู้แก่คนนั้นถ้ารอพอได้สิให้พ่อไปทางขอเพียงน้องนั้นก็เข้าใจอายแน่ อยากเป็นลูกเขยของพ่อแม่เจ้าอยากมีผู้เฒ่าผู้แก่คนนั้นถ้ารอพอได้สิให้พ่อไปทางขอเพียงน้องก็เข้าใจอายแน่อยากเป็นลูกเขยของพ่อแม่เจ้าอยากมีผู้เฒ่าผู้แก่คนนั้นถ้ารอพอได้สิให้พ่อไปทางขอเพียงน้องนั้นก็เข้าใจอายแน่ เปิดใจให้อายแน่ เปิดแล้วนะคะ เย้ โอเค ว่าแต่ผู้สาวบ้านที่อยู่ที่ใด ว่าผู้เธอได้ไปเมาเมาที่ไหนก็ไปหาว่าแต่ผู้สาวบ้านที่อยู่ที่ใดเสียงกระซิบว่ารักยังไงเมาที่ไหนก็บอกหา ว่าแต่ผู้สาวบ้านที่อยู่ที่ใด ว่าผู้เธอได้ไปเมาเมาที่ไหนก็ไปหาว่าแต่ผู้สาวบ้านที่อยู่ที่ใดเสียงกระซิบว่ารักยังไงเมาที่ไหนก็บอกให้มา
สวัสดีครับทุกคนเรามาถึงแล้วครับทุกคน เราไม่มีตั๋วครับทุกคนทำยังไงครับ <laughs> ซื้อตั๋วที่นี่บ่ครับ
ค่ะกี่ใบดีคะ
ต้อง
นี่ลิแบนเนี่ย ทุกคน เข้าตรงไหนวะ มุดเข้าหรือเปล่า นี่ไงทุกคน ไม่ยินเสียงหรอกทุกคนเสียงดังดังอายุต่ำกว่ายี่สิบ นี่นี่ คนเยอะมากครับผม คนโคตรเยอะ
โชว์บัตรเราโชว์บัตรหน่อย ห้าร้อย <laughs> ชอบ
ยี่สิบปีขึ้นไปฝั่งนี้ค่ะ
ดูเขาจะใส่ แค่นี้ใช่ไหมครับ อาคิมเถือก่อน
อ๋อตรวจฝั่งนั้นเลยนะคะ ผู้หญิงตรวจฝั่งนี้นะคะ ขออนุญาตตรวจอาวุธนะ
มี อ๋อครับครับถือมาเป็นพ็อปเฉยๆครับ เอาไปถือดิ เข้ามาแล้ว ทุกคนเข้ามาแล้ว ไอเข้างานมาแล้วนะครับทุกคน วู้ได้รีบแบกวันนี้เรามาถ่ายรายการนะครับผม หลอกสาวกลับบ้าน ทุกคน หลอกสาวกลับบ้าน
จะบอกครั้งที่สาม
เรามาแล้วทุกคน เรามาแล้ว ไทบ้านแลนด์ครับผม ดูสมาชิกเราแนะนำตัวหน่อย สวัสดีครับ
ชุดมางานไทบ้านแลนด์
สมาชิกเราโอ๊ต
มีชุดไทบ้านไทบ้านกันสิผ้าขาวม้า
คอย
หมวกฟางเสื้อผ้าสวยๆ
เฮลโหล โอ๊ต
ปีนี้คาดหวังอะไรไหมคะ ในการมาเที่ยว
เอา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 หน่อยเอาหน่อย
ความมวล คุณพี่ความฮัก ต้องการความฮัก
เราดูหมอลำครับทุกคนดู
หมอครับผม
โสดอยู่ได้ ยังมีใครมาจีบยอดสตางชีวิตบอดีคือใคร เสื้อยีส่งยีขาดเขาบ่สูงบ่เข้าบ่ใหญ่เติบขึ้นสร้างดาวคู่ใจ โสดอยู่ได้ ยังมีใครมาจีบยอด คือโสดที่เขาจะ เลยแต่งมาเป็นเพลงให้มันบรรเลงแนวเพลงอินดี้ หมดทั้งใจจึงมียกให้คนดีพร้อมนามสกุล ว่าเธอสิมันคักหรือเธอบอกมันคักพร้อมไปสิมันคักคักใจก็แค่รู้ ฝากเพลงนี้ลงชอยต่อยนางคอยใจบางบางของน้องของโต เพิ่มกับอายเข้าไปในใจเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้บอก ดูแลบ่ให้ล้นจากยังเพียงแค่นางสั่งมาสิหามันไม่พอ ไม่พอใจเจ้า ฝากคำให้ลอยลงลงไปต้องเป็นความปวดใจฉันใจคนหนึ่งส่งไปถึงหากเพลงนี้ดังขอให้เธอจงฟังและตั้งใจนะล่ะว่าทุกคำที่เขียนมาจากความรู้สึกของฉันเราพาไปเธอได้รู้ว่าใจยังมีได้รู้หูแดง อย่านอน มันตึกตักตึกตักมาตั้งใจข้างเธอนอนแล้วนะ ต้องใช้ไหมมาถูกใจใส่แบบเมื่อได้พบ คนที่ไล่ส่งตัวแต่ใจใจเราเปิดบานขัดได้เจ้าเป็นแฟนจะเมื่อเป็นแฟนที่ส่งที่เขาทาง
ในกันมาเป็นเพลงนี้มันเป็นแรงน้องเพลงของอินดี้หมดทั้งใจที่มียกให้คนนี้ที่พร้อมจะเคียงข้างไม่เป็นราชการพร้อมที่ไม่มีวัน จะที่จะเป็นนี้
ก็ฝากเพลงนี้ลงช่อยโดยนั้นคอยใจผ่านมาของน้องพองโตเกิดรักอายเข้าไปในใจเป็นไปได้ไหมเป็นอายได้บอกสิดูแลบอกให้ล้นขาดยังเพียงแค่อยากสักหาสิหาได้พอ ใจเจ้า
ผู้ใดทำให้เมาส่งเสียงดังๆได้แล้ว ขอต่อไปผู้ใดร้องได้ช่วยกันมา ไปก็ไปฟาวไปน้องลา ก็ต้องมาทนใจอาย ไปก็ไปฟาวไปน้องลา บ่ต้องหัวสาบ่ต้องมาหัวใจไอ้
ทำด้วยแล้วความรักที่ดีที่เธอไม่ให้กันก็รู้ดีว่าทุกวันนั้นที่เธอเอาเบอร์เธอให้มันจะไปก็เชิญเลยไม่ต้องมาทำเป็นเมินเลยเธอรีบๆไปก็ชายคนนี้จะเปลี่ยนใจคิดเกินเลยจะไม่กลับไปง้อหรอกแต่ไอ้บอกได้สอนดอกคนที่เขามีแฟนอยู่แล้วไม่เที่ยวออกไปตลอดตลอดดอกเออฉันนั้นไม่ได้งอนเธออย่ามาทำสำคัญตัวเธอเดินออกไปจากชีวิตฉันนั้นไม่มีคำ ชั่วเดี๋ยวร่างกายกี่สองใจมาเปรียบเทียบค่าสมุนไพรโอกีโอเดเพราะว่ากัญชาไม่หลอกใครคนนี้อีกคนคนนี้อีกคนในใจเธอบอกไม่ได้รู้เรื่องที่เธอแล้วเรื่องเธอไม่อาจไปฉันคงไม่ตายหรอกฉันจะบอกเธอว่าตายไปแล้วนะหากใครก็ตามเธอรักถึงความรักไม่ไหวไม่ใช่หมายความถึงเธอที่อยากให้เจอมันอีกเลยจะรีบไปก็ไปเลยขอบคุณที่สุดเรื่องความจริงใจนอกจากสมุนไพรแล้วไม่มีใจเลย
ไปน้องลา บ่ต้องหัวสาบ่ต้องมาสนใจอาย ไปก็ไปฟาวไปน้องลา บ่ต้องหัวสาบ่ต้องมาสนใจอาย